สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะอยู่กับส้มโอกันอีกแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจออกรถมือสองทุกรุ่นเลยนะคะสามารถติดต่อส้มโอเบอร์ 080-374-2261 นะคะเบอร์จะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลยหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงค่ะเพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะสามารถติดต่อส้มโอนะคะเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดไลน์เบอร์ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้นะคะส้มโอพามาดูในส่วนของตัวรถเข้าใหม่นะคะเป็นตัวกระบะนะคะแคปสีบรอนซ์นะคะตอนนี้นะคะมีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยเป็นของตัวแบรนด์ Toyota นะคะหรือว่าลูกค้าอยากดูเป็นตัวแบรนด์อื่นๆนะคะก็มีเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นตัว Toyota Revo 2.4E Plus เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวนะคะรองท็อปนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้ก็ราคานะคะประหยัดผ่อนถูกด้วยสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถนะคะสภาพเดิมๆเลยรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะราคาตั้งขายแค่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหากระบะแคปไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เลยราคาตั้งขาย 519,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะไมล์ 90,000 เท่านั้นเองนะคะลูกค้าที่สนใจในการจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ารายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมหน้านะคะล็อกโคเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะสำหรับนะคะตัวโฉมหน้านี้ก็จะเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนั่นเองลงล้อแม็กนะคะเป็นแม็กนะคะสีน้ำตาลไหม้เรียบร้อยนะคะลูกค้าได้แม็กนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างสำหรับโฉมหน้านี้นะคะเป็นโฉมหน้าล็อกโคหน้าหล่อนั่นเองนะคะโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะแบบรังผึ้งนะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะระบายความร้อนนะคะอันนี้เครื่อง 2004 นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวป้ายทะเบียนชัยนาทนะคะทางเราจะทำการเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้กับลูกค้าแล้วก็สำหรับนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้ก็เป็นแม็กแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กนะคะลูกค้าก็จะได้เป็นตัวแม็กสีน้ำตาลไหมนะคะแล้วก็ตัวยางนะคะเป็นยางปี 2020 เลย ลูกค้าได้ยางปีใหม่เลยนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะรถเพิ่งเข้ายังไม่ติดจองนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวระบบนะคะ auto alarm เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วนะคะติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยคันนี้ก็จะได้เป็นตัวคิ้วเดิมโรงงานเลยมีตัวหมุดยึดให้นะคะแล้วก็สำหรับภายในนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวนะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็นตัว Central Lock นะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์อนาล็อกคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ด้วยภายในนะคะ จะเป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลย คอนโซลด้านหน้าสีดำเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ เป็นตัวแคปเปิดได้นั่นเอง สำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างๆเลยนะคะ ตัวเบาะรองด้านหลังตัวแคปก็จะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวลำโพงนะคะ คู่หลังมาอีกหนึ่งคู่ด้วย สำหรับคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ตัวรถรับประกันโครงสร้างสำหรับนะคะคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวบันไดนะคะ เหยียบขึ้นด้วยเป็นตัว Hilux นะคะ เป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะ Prerunner ยกสูง ในส่วนของตัวนะคะ body ด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ตัวรถก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวโลโก้นะคะ ตัวตาอักษรนะคะ ไม่มีหลุดหายเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวกรอบไฟนะคะ ด้านหลังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ บันไดด้านหลังนะคะ เดิมๆเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวรถนะคะเป็นตัว e Plus นะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นกล้องมองหลังเดิมเลย ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพนะคะเดิมๆเลยนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ คันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นตัวเครื่องดีเซลนั่นเองสำหรับนะคะลูกค้าที่มองหาตัวรถกระบะแคปไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยผ่อนถูกผ่อนประหยัดนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ในพื้นที่บริการนะคะ สามารถเดินทางนะคะ ไปหาลูกค้าถึงที่บ้านได้เลยหรือที่ทำงานนั่นเอง หรือว่าลูกค้านะคะไม่สะดวกมารับตัวรถนะคะ ก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นั่นเองนะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเครดิตนะคะ เข้าเงื่อนไขเครดิตดี สามารถออกรถคันนี้0 บาทได้เลยนะคะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ หรือว่าลูกค้านะคะที่อยากนะคะได้เป็นตัวโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ หรือว่าอยากดูเป็นในส่วนของตัวข้อมูลอื่นๆนะคะ ของตัวรถก็สามารถติดต่อส้มโอนะคะ เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็พามาแนะนำนะคะ เป็นตัวรถกระบะเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวรถกระบะแคป แล้วก็สำหรับนะคะลูกค้าสนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะคะป้ายทะเบียนนี้แล้วก็ติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ